ประสบการณ์สุดมันกับคอนเสิร์ตกลางชายหาด Samed in Love 2025 ในคอนเซปต์ตามล่าขุมทรัพย์แห่งความฟิน ไปพร้อมกับศิลปินเทพแห่งเสียงดนตรีที่รวมตัวกันมากถึง 10 ศิลปิน ทั้งสายชิล สายร็อก และสายแดนซ์ VL Sound and Light ได้รับหน้าที่ดูแลระบบแสงและเสียงของงาน เพื่อให้ทุกวินาทีของโชว์เต็มไปด้วยความอลังการของแสงสีเสียงอย่างจัดเต็ม คอนเสิร์ตนี้จัดขึ้นที่บริเวณชายหาดของหาดทรายแก้ว ซึ่งมีพื้นที่รับชมคอนเสิร์ต 180 เมตร ในส่วนของ Sound System เราจึงได้ออกแบบ Main PA และมี Delay Tower 2 ช่วง เพื่อให้ครอบคลุมพื้นที่และคุณภาพเสียงได้อย่างทั่วถึง ลำโพง Main PA ใช้ระบบเสียงแบบสเตอริโอเป็น Veda Series VD L2290 จำนวนข้างละ 18 ใบ ด้วยเทคโนโลยี Second Woofer Space Alignment หรือ SWS ของ VD L2290 Line Array 12 นิ้ว 2 ดอก ที่ช่วยส่งเสริมความถี่ย่าน Mid Low ให้หนักแน่นทรงพลังยิ่งขึ้น พร้อมลำโพง Subwoofer Wave Engine RP118S จำนวนข้างละ 24 ใบ เป็นลำโพง 18 นิ้วดอกเดียว ชุดลำโพง Main PA ครอบคลุมเสียงในระยะพื้นที่ 70 เมตร หลังช่วง 70 เมตร จากหน้า Main PA Delay Tower ช่วงที่ 1 จะมารับช่วงต่อโดยใช้ระบบเสียงแบบโมโน เป็นลำโพง Line Array 12 นิ้วดอกเดียว Veda Series VD L1290 จำนวน 12 ใบ พร้อมลำโพง Subwoofer Wave Engine RP118S จำนวน 12 ใบ โดยตั้งแบบ Cardioid Inverse Stack จำนวน 4 ใบ ต่อจาก Delay Tower ช่วงที่ 1 ก็จะเป็น Delay Tower ช่วงที่ 2 จะมารับช่วงต่อโดยใช้ระบบเสียงแบบโมโน เป็นลำโพง Line Array 12 นิ้วดอกเดียว Veda Series L1290 จำนวน 12 ใบ พร้อมลำโพง Subwoofer Veda Series 2 VD18S จำนวน 12 ใบ โดยตั้งแบบ Cardioid Inverse Stack จำนวน 4 ใบ ระบบเสียงที่ออกแบบไว้ครอบคลุมพื้นที่ได้ทั้งหมด 170 เมตรจากหน้าเวที ลำโพง Front Fill เพื่อเติมเต็มเสียงให้กับผู้ชมด้านหน้าเวทีเป็นลำโพง Line Array 12 นิ้วดอกเดียว Veda Series VD L1290 จำนวน 6 ใบ วางกระจายด้านหน้าเวที มาถึงระบบเสียงบนเวที ลำโพง Wedge Monitor ใช้เป็นลำโพง Active ขนาด 15 นิ้ว Viva Series รุ่น Viva 715D จำนวน 12 ใบ ให้กับศิลปินและนักดนตรี ในส่วนด้านข้างเวที ลำโพง Side Fill ใช้เป็น Line Array 12 นิ้ว Veda Series 2 VD12L ตั้งแบบ Ground Stack ชุดละ 3 ใบบน Subwoofer Wave Engine RP118S ชุดละ 4 ใบ ลำโพงทั้งหมดใน system ถูกจัดการระบบโดย VSP LM48F และ LM26F ขุมพลัง Amplifier ที่ใช้สำหรับขับลำโพงทั้งหมดภายในงานใช้เป็น VM VL14 จำนวน 48 เครื่อง ส่วนของ Front of House มีระยะห่างจากหน้าเวที 45 เมตร บอร์ด control กลางใช้เป็น Digital Mixer Yamaha CL5 คู่กับ Stage Box Yamaha Rio 3224 จำนวน 2 เครื่องผ่านโปรโตคอล Dante Alignment Sound System โดยทีมงาน VL Audio ด้วยการใช้ไมค์ RTA 12 ตัว เพื่อวัดค่าเฉลี่ยของพื้นที่ในแต่ละจุด ทำให้มั่นใจได้ว่าเสียงสม่ำเสมอทั่วทั้งพื้นที่พร้อมรองรับและ support sound ของศิลปิน ทั้งหมดนี้คือความตั้งใจของทีม VL Sound and Light ที่ใส่ใจในทุกรายละเอียดของระบบเสียง เพื่อให้ทุกคนในงาน Samed in Love ได้พบกับความมันไม่มีสะดุด สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทาง Samed in Love ที่ไว้ใจ VL Sound and Light